สวัสดีค่ะ รู้ไหมคะว่าดอกลีลาวดีนำไปตากแห้งแล้วใช้ชงดื่ม มีสรรพคุณช่วยกล่อมให้คนเรานอนหลับได้สบายขึ้น ด้วยกลิ่นหอมของลีลาวดี ยังช่วยให้รู้สึกอารมณ์ดีด้วยค่ะ สรรพคุณยังช่วยลดไข้รักษาการไข้หวัด เหมาะสำหรับคนที่ป่วยเป็นหวัดบ่อยๆ ช่วยให้หายเร็วขึ้น และบำรุงปอดรักษาโรคหอบหืดได้ดี ช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เมื่อตากแห้งดีแล้วใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ดอกเท่านั้น ห้ามเกินนะ ชงกับน้ำร้อนดื่มก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยผ่อนคลาย ช่วยให้หลับสบาย หลับสนิทตลอดทั้งคืน ใช้ชงดื่มจะช่วยดับกลิ่นปากได้ดีด้วยค่ะ รสชาติชุ่มคอมีกลิ่นหอมมาก ยังช่วยแก้ไอเรื้อรังอาการเจ็บคอละลายเสมหะด้วย ในปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในรูปแบบชาดอกไม้ เป็นยาดีบวกกับกลิ่นหอมๆของชาดอกลีลาวดี ทำให้อารมณ์และจิตใจสงบรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ชาหอมดอกลีลาวดีค่ะ